สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการนิ่มพาเที่ยวพาชมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถ้ำเมืองออนอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นแหล่ง unseen ที่อยู่ใกล้กับน้ำพุร้อนสันกำแพง และอยู่บนเส้นทางผ่านไปหมู่บ้านแม่กำปองด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้ำเมืองออนนะครับเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ มีโพรงอยู่ใต้ภูเขาหินปูน ภายในถ้ำนะครับจะประกอบด้วยหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ และมีพระธาตุนมผา ซึ่งมีความเชื่อว่ามีการบรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าไว้ ด้านในถ้ำจะมีความแปลกและสวยงามยังไง ตามผมมารับชมได้เลยนะครับ การเดินเที่ยวถ้ำเมืองออนนั้น จากจุดจอดรถต้องเดินขึ้นบันไดพญานาคสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ขั้น พอเดินขึ้นมาถึงปากถ้ำ ทางด้านซ้ายมือจะมีพระพุทธรูปปางสมาธิ พระสถูปครูบาศรีวิชัย บริเวณปากถ้ำให้เรากราบไหว้ขอพร ก่อนเดินทางลงถ้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล และให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ทางเข้าถ้ำเมืองออนแล้วนะครับผมภายในถ้ำค่อนข้างมืดและชันนะครับใช้ความระมัดระวังในการเดินด้วยนะครับ อย่าลืมพกไฟฉายไปด้วยนะครับผม ตามไปดูกันเลยครับทางลงถ้ำเส้นทางค่อนข้างแคบและสูงชัน แม้จะมีบันได บางช่วงต้องแทรกตัวหลบผนังหินภายในถ้ำ การเยี่ยมชมควรใช้ความระมัดระวัง ตลอดทางมีไฟตามทาง ใช้เวลาเดินทางราวครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง จุดต่างๆที่น่าสนใจบริเวณถ้ำ นอกจากพระธาตุนมผาแล้ว ได้แก่ พระสถูปครูบาศรีวิชัย ที่ตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำ ถ้ำฤาษี หินงอกหินย้อยรูปร่างต่างๆ อาทิเช่น ไดโนเสาร์ แมวหิน หัวสิงโต น้ำหยดนมผา กระโถนฤาษี เต่าหิน หัวพญานาค บัวพันชั้น ทรายหลายแล้ง ไม้สักล้านปี และพระพุทธรูปต่างๆ ที่อยู่ภายในถ้ำ พระเจ้าลี้ลับ พระกรุณาชัยญาติ พระพุทธเจ้านั่งบัว ถ้ำเมืองออนเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นโพรงอยู่ใต้ภูเขาหินปูน ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมีพระธาตุนมผา ซึ่งเป็นหินงอกบรรจุพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับได้ว่าเป็นพระธาตุที่มีความแปลกและงดงามมาก เนื่องจากมาจากธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นอกจากนั้นนะครับจากปากถ้ำนะครับ เราสามารถเดินอีก เจ็ดร้อยหก ขั้นนะครับ เพื่อขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อทันใจ และชมวิวทิวทัศน์ด้านบน ข้างบนนั้นจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามผมไปได้เลยครับ เหนื่อยเลยครับแต่ยังไหวครับ ครับเป็นไงไหมครับทุกคนถ้ำแห่งนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามตระการตามากเลยนะครับ ทั้งสวยและก็ศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมอยากให้ลองมาด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับผม และคลิปต่อไปนะครับ นิ่มพาเที่ยวพาชมของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปชมที่ไหนนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ